มาพบกันแล้วพี่น้องแกงเทโพยวบยวบกันแล้ววักเทลั่นนี่เรามาใส่ห้างทีก่อนครับ อืมเอาไม่ใจห้างเลยว้าวว้าวว้าลงไปเม็ดเลยอืม ก่อนอื่นเราต้องเปิดก้อยดักทีก่อนครับ ฮ่าฮ่าลูลาปาเต ฮ่าฮ่า น้ำเทเดือดแล้วเอาเคยเศร้าจ้อยเหมือนเดิมกับฮ่ากับไอ้นี่กับเครื่องแกงลงไปละลายกับคนในก้าวกันกับเคยเศร้าจ้อยนี่ร้อยจังเลยปูนปูน ด้วยห่างทีสักนิดกับกัดตูดและดูแต๊ก พอสมควรครับ เมื่อทุกอย่างลงตัวข้าวกันดังคลกนี้กับปลาถูกังลงไปว่ายน้ำก้นกับนี่ชูดชูดชูดไปหน่อย ตาเติบแล้วแน่นตึก น้ำมาข้ามเปียกกับลงไปเม็ดเลยนี่ ปรุงรสเลยครับแป้งว่านปูนปูนครับนี่ส่องช้อนไปเลยเติบเติบ นี่กับไอ้ยาปักนอเรามีแล้วกับโต้กับนี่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 รสดีกับปูนปูนไปเลย รอสักพักครับให้ทุกอย่างผสมผสาน ตามโดยปักบุงเศร้าจ้อยมอยเลเซอร์ลงไปเลยครับนี่ของเศร้าจ้อยเหมือนเดิมครับอืม เวลาชิมแล้วครับนี่เปิดก้อยกับเบาๆครับ ร่อยร่อย <coughs> อาย ยบยบพี่น้องนี่มีกล้องนอแล้วเราวันนี้สตอสตอ